สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่ช้างจะเอาเด่นบน หรือ2ตัวมา1ตัวมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ดูหลายๆสูตรนะคะท่านผู้ชมอยู่ในคลิปเดียวกันนะ 2-3 สูตร แล้วก็ท่านผู้ชมก็เอามาจำไว้ว่าสูตรไหนที่มันเหมือนกันบ้างนะคะท่านผู้ชมนะ ขออ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คำนวณขึ้นมาเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม มาก่อนอื่นเรามาคิดหาสูตรกันก่อนนะคะท่านผู้ชม มาอันนี้ก็จะเป็น นี่ก็เข้านะคะ นี่ก็เข้าเด่นบนก็จะเข้าที่หลักร้อยบน โอ้ แต่ละ <laughs> ไปในหมด ยังมีอีกตัว นี่นะคะ ทาแต้มแบบนี้เลยนะคะ เข้าที่หลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม เรามาดูงวดต่อไปว่าเขาจะมาตัวไหนบ้างค่ะ งวดต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลักแสนนะคะลองหลักแสนก็เป็น1นะคะ อันนี้6บวกกัน3ครั้งนะคะ3 6 18นะคะท่านผู้ชม เอามา8มาวางก่อน8บวก1ก็เป็น9นะคะ เอา9มาบวก อันนี้เป็นคอ1นะคะ9มาบวก2ก็เป็นไป9ที่ไหนเนาะ10 11นะคะ9มาบวก2ก็เป็น11นะคะ11มาบวก1บวก1นะคะ ก็เป็น13นะคะ13มาบวก3ก็เป็น16ค่ะ16บวก0บวก0ก็ยังเป็น6นะคะ16นะคะ อันนี้6บวกกัน2ครั้งก็เป็น12ค่ะ6บวก2ก็เป็น18นะคะท่านผู้ชม ลองคำนวณดูค่ะ มันใช่หรือเปล่านะคะ เราเดี๋ยวพี่ช้างลองคำนวณดูนะใช่แล้วค่ะ18ค่ะ ลงท้ายด้วยเลข8ค่ะท่านผู้ชม เอา8มาวางนะคะ8แล้วก็9ค่ะ2ตัวนี้ต้องมา1ตัวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูสูตรอื่นกันนะคะ อันนี้เด่นบน2ตัวมา1ตัวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นงวดวันที่1สิงหา2566นะคะ เรามาดูตัวอื่นค่ะ เรามาดูสูตรนี้กันนะคะ จะเป็นหน่วยบนแต่ว่าเขาไม่มานะคะ เขาไม่มาหน่วยบนค่ะท่านผู้ชม เขามาที่หลักร้อยบนนะคะ เห็นไหมคะ จะมาที่หลักร้อยบนค่ะ เข้าหลักร้อย ไม่ปักหลักค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องไปเชื่อ สูตรว่าเขาจะมาหลักร้อยหลักสิบหรอกค่ะถ้าไปคิดแบบนั้นเราจะไม่ค่อยมีโอกาสถูกนะคะเราเอามายังไงก็ต้องกลับกันนะคะท่านผู้ชมแล้วเรามาคำนวณต่อค่ะ0บวก0ก็เป็น0ค่ะ0บวก6ก็เป็น6นะ6บวก2ก็เป็น8ค่ะท่านผู้ชม8บวก8คงที่ก็16นะคะ ใช่ไหมคะ ก็เป็น16นะคะเอา6มาวางค่ะ6 7ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ6 7ที่พี่ช้างว่าคิดว่าน่าจะมา น่าจะเป็นตัว7มากกว่านะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะแต่พี่ช้างคิดว่าน่าจะเป็นตัว7มากกว่านะคะแล้วเรามาดูตัวอื่นอีกสูตรค่ะ อย่างเช่นสูตรอันนี้ก็เข้านะคะท่านผู้ชม สูตรอันนี้ก็เข้าค่ะ แต่ว่า นี้เดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณนะคะเห็นไหมคะนี่จะเป็น8บวก5ก็เป็น3จะเข้าที่ตัวเลข3ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้เขาจะเข้าที่ตัวเลข3จะออกที่ ตัวอะไรนะ530นะคะ530เห็นไหมคะ มาที่หลัก10ค่ะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะมาที่ ฝั่งนี้เขาจะมาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปสั่งหาประกาศนิดนึง มา เลข0นี่นะคะ มาสองฝั่งเห็นไหมคะ ยังไงก็มาฝั่งละตัวค่ะท่านผู้ชมอย่างอันนี้ก็มาหลักหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างอย่างเช่นอันนี้ก็เคยมาหลักหน่วยล่างงวดที่แล้วเห็นไหมคะงวดที่แล้วมาหน่วยล่างนะคะงวดที่แล้วจะเป็น16ใช่ไหมคะนี่ก็มาหน่วยล่างอันนี้ก็มาหน่วยล่างนะคะ ยังไงเขาก็มานะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรอื่นกันแต่อันนี้ยังไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะเดี๋ยวมาดูสูตรอื่นค่ะอย่างเช่นอันนี้ก็เข้านะคะท่านผู้ชมนี้ก็เข้าค่ะ เอาดูให้ที่เข้าก่อนนะคะ ดูที่เข้าก่อนแต่ว่าเขาไม่เข้าหลักร้อยค่ะท่านผู้ชมเอ้ยไม่เข้าใช่ ไม่เข้าหลักร้อยเข้าแต่หลักสิบบนค่ะ เห็นไหมคะขณะพี่ช้างวางหลักร้อยบนเขามาหลักสิบนะคะเรามาดูสูตรอื่น อย่างเช่นสูตรอันนี้ก็เป็นเด่นบนค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็เด่นบนนะคะเข้าที่ หลัก อะไรเดี๋ยวเราเขียนก่อนนะคะ หลักหน่วยบนค่ะท่านผู้ชม เข้าที่หลักหน่วยบน เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็62เห็นไหมคะมาเราลองคำนวณต่อกันงวดนี้เขาจะมาอะไรบ้างนะคะ เขาจะมาอะไรนะ169แล้วก็530นะคะ แล้วก็62ค่ะเราลองมาคำนวณดูค่ะ จะเอา หลักแสนนะคะท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะจะเบอร์นิดหนึ่งค่ะ หลักแสนก็เป็น1นะคะ1บวก6บวก6ก็เป็น12นะคะ12บวก1ก็เป็น13นะคะเอาลงท้ายเลข3นะคะ3บวก9ก็เป็น12นะคะท่านผู้ชม12บวก0ก็ยังเป็น2นะคะ ค่ะเรามาดูงวดนี้เขาจะมาตัวไหนบ้างค่ะ2อ่ะ2แล้วก็3เขาจะมาไหมคะแต่พี่ช้างรู้สึกว่ามันมาต่ำมากมากเลย ถ้าสมมุติว่าเขามาก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะแต่พี่ช้างคิดว่าไม่มีอะค่ะ ที่พี่ช้างเคยคิดไปหลายสูตรแต่มันไม่มีเลขที่1 2 3มันไม่มีมันไม่ค่อยมีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว เรามาดูตัวอื่นอีกนิดหนึ่งค่ะขอโทษขออภัยเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูอันนี้จะเป็นเด่นบนนะคะจะมาประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม จะมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ช้างให้ดูอีกนิดหนึ่งนะคะ ดูตัวไหนดี มันไม่ปักหลักอะท่านผู้ชม แบบเบื่อที่มันไม่ปักหลักพยายามให้เขาปักหลักแล้วเขาไม่ยอมปักหลักอะค่ะ อย่างเช่นสูตรอันนี้ก็ไม่ปักหลักอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย พี่ช้างเราพยายามลงให้เขามาหลัก10บนนะคะ เขามาแบบนี้นะคะท่านผู้ชม530 62นะคะ เขามาแบบนี้ค่ะ เบื่อจังเลยทำไมไม่มาตามนัดนะคะ ถ้าเขามาตามนัดแบบนี้นะรวยกันทุกท่านเลยนะคะอันนี้มันมาแบบไม่ปักหลักเลยเวลาตอนที่เราไม่ใส่เขาก็มาตามปักหลักแต่เวลาเราเอาจริงเอาจังขึ้นมาเขาก็หลุดไป กระโดดไปหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยบ้างเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมมันน่าเบื่อแบบนี้นะคะเราลองมาคำนวณต่องวดหน้ากันอันนี้บอกว่าเป็นหลักสิบนะคะแต่เราลองดูว่างวดหน้าเขาจะมาหลักสิบเปล่านะคะ จะเป็นอะไรนะ169นะคะ530ลองมาบวกดูก่อนนะคะ จะเอาสีแดงทำไม6บวก7ก็เป็น6บวก6เอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ1บวก6ก็เป็น7นะคะ7บวก9ก็เป็น16ค่ะ16บวก0นะคะ ก็เป็น16เหมือนเดิมนะ16บวก6นะคะบวก6คงที่ก็เป็น22นะคะท่านผู้ชม22อ่ะเรามาวางดูกันค่ะ22เอา2มาวาง2 3 4ค่ะ อ่ะหลัก10จะมีหรือเปล่านะคะแต่เขาก็เริ่มชนกันตัวนี้กับตัวนี้นะคะหลัก10จะมีหรือเปล่านะท่านผู้ชมคอยดูก็แล้วกันนะคะว่าจะเหมือนใจหรือเปล่างวดนี้นะคะยังจะมีสูตรหลายๆสูตรอยู่นะคะแต่ว่า เอายังไงดีลองมาดูอีกสูตร อย่างเช่นสูตรนี้เขาก็เข้านะคะ เข้าที่ชนหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่แล้วชนหลักหน่วยค่ะ ตัวเลขชนกันที่ช้างบอกว่าเอาไปวิ่งบนวิ่งล่างเลยนะมันจะถ้าชนแบบนี้เอาไปวิ่งบนวิ่งล่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมาบนหรือมาล่างเพราะฉะนั้นเราเอาไปวิ่งดีกว่านะคะท่านผู้ชม มาที่ตัวหลักหน่วยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็มาอยู่นะคะอันนี้สมุดมันเต็มแล้วเดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาทำใหม่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาทำให้ใหม่นะคะ ดูแบบนี้ไปก่อนนะคะเรามาดูอีกสูตรค่ะ อย่างเช่นสูตรนี้เขาหลุดไปหลักหน่วยล่างแล้วท่านผู้ชมอันนี้เขาเคยมาหน่วยบนนะคะที่สูตรที่ท่านผู้ชมมาถกเถียงกันอยู่นะคะที่ช้างไปวงผิดนะคะแต่เป็นว่าเขามาหลักหน่วยล่างนะ ใช่ไหมคะใช่มาหลักหน่วยล่างนะคะไม่ใช่หน่วยบนนะคะที่ช้าง คิดไปคิดมาแล้วมาวงผิดที่ว่าเอ๊ะเขาจะมาเลข2หรือเปล่าก็มาจริงๆแต่ว่าเขามาล่างนะคะท่านผู้ชมมาหน่วยล่างโอเคเรามาดู สูตรตัวอื่นกันนิดหนึ่งนะคะแต่อันนี้เขาหลุดไปล่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะอย่างเช่นอันนี้ที่มันชนกันเขาก็มาอยู่ก็มาล่างนะคะท่านผู้ชม มาล่างโอเคโอ้ มาล่างค่ะ นะถ้ามันชนกันแบบนี้นะ เอาไปวิ่งเลยค่ะท่านผู้ชม วิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่นะคะถ้ามันชนกันนะคะ สองสูตรชนกันแบบนี้เรามาดูอีกสูตรอันนี้กันนะคะสูตรนี้ที่พี่ช้างเคยปรับปรุงเขาก็เข้าอยู่นะคะท่านผู้ชม เขาก็เข้าอยู่นะคะ มาดู มาออกที่530นะคะ62อ่ะเข้าที่ตัวเลข0ค่ะ อันนี้ยังมาหลักหน่วยตามนัดนะคะท่านผู้ชมนี่จะเป็นหลักหน่วยนะคะ แต่เขาเคยมา10ล่าง10ล่างอยู่ครั้งเขาหลุดไป10ล่าง1ครั้งนะคะที่เหลือเขาก็กลับมาหลักหน่วยเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลักหน่วยเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาคำนวณให้ดูหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยคลิปหน้านะคะ หลักหน่วยสัก2สูตรหรือ3สูตรรวมกันในคลิปเดียวกันนะคะส่วนอันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีนะคะเอาเก็บสถิติไว้ก่อนว่าสูตรไหนมันชนกันบ้างท่านผู้ชมก็แคปไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมแคปไว้หรือจดไว้ก่อนว่ามันเหมือนกันกี่ตัวกี่สูตรบ้างนะคะท่านผู้ชมนะโอเคนะคะก็ขอให้ท่านจงโชคดีต่อไปนะคะเดี๋ยวรอดูอะไรคลิปที่เด่นเด่นเด็กเด็ดเด็กเด่นยังมีรอท่านผู้ชมอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะสวัสดีค่ะ